ข้างเยอะแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปพบกับคนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอส่งท้ายแล้วกันนะครับ กับเพลงนี้นะครับ รักหนึ่งคำจดจำตลอดไปเวอร์ชันแดนซ์ครับ ใครร้องได้อยากให้ช่วยร้องด้วยนะฮะ นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าก็ต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไหร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น เจอกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ น้ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าให้ไปนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อ ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชื่อจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้นเจอกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทางก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเรา คิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ว้าว
เย้เย้ รักฤทธิ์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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฤทธิ์อยู่โน่นโอ้โหสวัสดีครับฤทธิ์คร
ครับ สวัสดีครั
บโอ้โห
บสวัสดีครับ
ขอเสียงให้ฤทธิ์หน่อยเลย โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ พี่ต้นหอมไม่รู้นี่ถือว่าน้องชายผมเลย
จริงๆ
ใช่เพราะเขาเป็นหมอผมเป็นอะไร
เป็นไร
เป็นหมา
อ๋อ
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ พี่
ลิลลี่สาขาสัตวแพทย์เหรอ
ไม่ใช่พี่ก็เล่นแบบไปทางเดียวกันก็ได้ผมเป็นหมอพี่เป็นพยาบาลอะไรเงี้ย
ครับผม อ๋อ โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับผมอ่ะคิดถึงฤทธิ์เสมอเป็นไงบ้างช่วงนี้
ไปด้วยกันได้ นะ ฮะ
happy ดี
ครับ happy ดีนะครับแต่ก็เรียนค่อนข้างหนักครับตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกคือเล่าไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า
อือ ครับ
ต้องบินลงมาแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ต้องนั่งรถตู้กลับไปลาวเช้าต่อพรุ่งนี้
ลาวเช้าตะกี้ผมงงเลยกลับไปลาวทำไมวะฤทธิ์
นะ คือคุยกันข้างหลัง
เออ
เนี่ยพี่ริทมานั่งเครื่องมาปุ๊บลงปุ๊บเนี่ยริทต้องกลับไปลาวต่อว่ามีงานที่ลาวเหรอ
ผมถาม
ครับพี่เป็นคนซื่อมากจริง
คือ
ครับผม
ความหมายคือ
นะครับ
ความหมายคือเอาไม่รู้เหรอ
อ้าว
พี่ก็ไปลาวเหมือนกัน
ไม่รู้เหรอ เอ้ย
ราววอร์ด
ราวตอนเช้า
เออ
ราววอร์ดราวมาจากแบบเนี้ย
พี่ต้นหอมไม่รู้อะไรพี่แท็กไม่สอนเหรอ
ราว
เดี๋ยวพี่จะแก้ผ้าทำไมเดี๋ยว ใจเย็นดิพี่
พี่เห็นฤทธิ์แล้วเนี่ยอยากจะแก้
นะครับผมอ่ะ
ฮะ
ฤทธิ์เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วมงานกับทาง 12 plus นะครับตะกี้เห็นอ่านชื่องานโอ้สำเนียงอังกฤษดีมากเรียนที่ไหนมานะครับ
อ๋อจบที่ลอนดอนครับใช่ฮะ
ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ
LA 101นี่แหละฮะนะฮะ
เป็นไงบ้างครับงานวันนี้
รู้สึกไงบ้าง
ครับวันนี้ดีใจมากนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้เป็น
ครับ
world record เลยใช่ไหมครับวันนี้
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เรียกได้เลยว่าแบบสุดยอดมากจริงๆนะครับก็ยังเสียดายอยู่ว่าไม่ได้มาอาบน้ำด้วย
เออนั่นน่ะสิ
นะฮะ วันนี้มี300คนใช่ไหมฮะ
นี่ถ้าอาบน้ำแล้วกลับมาไม่ครบ32นะจ๊ะ
ฮะ
โอ้โห
อะไรจะหายไปอะฮะ
เอ๊ะไส้ติ่งมั้ง
ไส้ติ่ง
อยากรู้อะไร
คือมัน
ต้อง ลองจัดให้หน่อย
พี่จะลงไปมุบมับมุบมับเป็นปอบหยิบเลยนะถ้าลิลงไป้อ่ะ
โอ เดี๋ยวก่อนมุกมับทำไมวะลิศมีหลายอันเหรอมุกมับ โอ้
แต่คือคว้าอะไรได้ฉันก็คว้าไปก่อน
อ๋อ
ครับ
ครับ
อ่ะไหนๆนานๆมากรุงเทพทีมีอะไรจะพูดกับแฟนๆบ้าง
อันนี้พัทยา
ครับ
พี่เห็นทะเลป่ะ
โอ๊ยตาย
ครับ ทำไมให้เขาไปเล่นน้ำเหรอฮะ
นึกว่าทะเลกรุงเทพ
ไม่ใช่เจ้าพระยานะครับ
ครับผม
เอา
อ่ะมีอะไรจะพูดกับแฟนๆคะ
ไม่เขา test เขามี test ใหม่ test ใหม่
พอนับให้อ่ะรีบพอไหม 1 2
ครับ
สอง
3
เอ๊ะ
พี่โอเค
จูนหน่อยจูนหน่อยจูนหน่อย
เพื่อนร่วมคอนโดนะครับ
เอาอยู่คอนโดเดียวกัน
อยู่คอนโดเดียวกันนะฮะพูดเลย
จริงเหรอเขาเคยไปหาไหม เคยไปเคาะห้องอะไรอย่างงี้ไหม
เคยไป
เคย
เคยไปเคาะห้องเหรอ
ตอนกลางคืนด้วย
เหรอ
ใช่ครับ
มาทำอะไรอ่ะ
ขโมยของแฟนคลับ
ขโมยของแฟนคลับกินเงี้ยเหรอ
ใช่
ตอนกลางคืนไม่มีของกินก็มาห้องลิฟต์นะ
ของแฟนคลับในห้องเขาเยอะมาก
เออ
ครับ
แล้วลิศมีของกินเยอะไหมห้องลิศ
มีเต็มไปหมดเลย
ของแฟนคลับเยอะบางทีฉันก็กินตุ๊กตาหมีเขาแหละในห้อง
ฮะ ไม่ใช่ไม่ได้
กินตุ๊กตาหมี
อันนี้กินไม่ได้นะฮะ
โอ้โหนะครับสรุปแล้วมีอะไร
อ่ะมีอะไรฝากถึงแฟนคลับหน่อย
แล้วเขาสาระกันแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับนะฮะ
ครับผม
ซีเรียส
พี่ถามว่าอะไรนะฮะ <laughs> ลืมคำถาม
มีอะไรฝากถึงแฟนๆ
อ๋อ ครับก็อยากบอกว่าต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับก็ดีใจเนาะที่แบบว่าคือริทก็ไม่ได้แบบมีงานให้ดูบ่อยอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังอยู่กับริทไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีผลงานให้ติดตามไม่ได้มีหน้าตาออกทีวีเลยช่วงนี้นะครับแต่ว่าแฟนก็ยังอยู่กับริทนะครับมาพัทยาก็ยังตีรถมาด้วยเลยนะครับ
ครับ ตีรถมาเลย อย่างเงี้ย
ไปสิไปหาลิฟต์อย่างเงี้ย
ครับผมอ่ะ
อ่ะโทษนะฮะ
ขอโทษครับ
โทษนะนี่พิธีกรหรือว่าตลกคะเนี่ย
ไม่ตลกตลกที่ไหนแหว่
ขอโทษครับ โอ้โห
แหม่แล้วโชว์กล้องหน้าด้วย
เดี๋ยว แล้วใส่สั้นด้วยเนาะแล้วก็แว่ไปอะเนาะ
นี่แต่เราให้ร่วมสนุกกับเราสักนิดนึงเรามีของ
ฮะ
gift set จะมอบให้
ชีป่ะ
แค่คุณถ่ายภาพอะไรก็ได้ที่มีเกี่ยวกับ 12 plus นะคะ
เฮ้ย
แล้วก็แฮชแท็กว่า
เฮ้ย
โอเคว่ามาทางนี้ด้วยนะครับนี่ฟังไว้ดีนะครับมีมือถือรีบหยิบมาถ่ายรูปคู่กับโลโก้ของ
ครับ
12 plus หลังจากนั้นอัปโหลดลง
ฮะ
Facebook ของตัวเองและเขียนมาว่ารักพี่ริทจุงเบย และแฮชแท็กนะครับมาที่งาน 12 plus break world record นะครับอยากรู้ว่าเขียนไงลองดูข้างบนนะครับ
12 plus
break world record
break world record
สำเนียงริททีหนึ่ง break world record ยังไงนะ
Break World Record
ตรงนี้
โอ้ยไปเรียนภาษาที่ไหนมาเนี่ยสำเนียงไม่ได้เลย
มันต้องยังไง
สำเนียงต้องไงฮะ
12 plus Show Sexy Party Break World Record
พี่ไปแต่ทเวลแล้วครับ
โอ้โห
ไปแต่12แล้วเหรอ
ดูปากนัชชาสิครับ
ดูปากช้าๆดูปากช้าๆครับผม
12
อายไหม
อายพี่อย่าส่ง
ครับผมพี่ก็อายเหมือนกัน
ครับอย่าส่งฤทธิ์ทำจริงนะฮะ
อ่ะ ใช่แล้วก็แฮชแท็กนะคะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยยื่นให้กับทีมงานของเราด้านข้างเวที
ฮะ
นี่มาเลยมีย่างวิ่งออกมาได้เลย
5 คน
ถ่ายรูปเสร็จกำลังพิมพ์วิ่งมาเลย5คน5คน
12 plus break world record
โอ้ โหวิ่งกันเร็วเชียว
ครับ
5 คนเท่านั้นนะคะรับ gift set
ครับไม่
ไม่ต้องรีบวิ่งกันนะฮะไม่ต้องรีบวิ่ง
บอกแฟนคลับหน่อยให้เขาไปร่วมสนุกหน่อย
พี่อันนั้นเขาวิ่งหรือเขาไปเข้าห้องน้ำ
เอาเหรอเอาห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำใช่ไหม
ดูแล้วน่าจะอย่างหลัง
ไม่ได้วิ่ง
อ่ะนะครับยังไงรีบเลยนะครับผมถ่ายรูปลง
เดี๋ยว ฮะ
Facebook แฮชแท็กมาเขียนว่ารักพี่ริทจุงเบยยื่นเป็นหลักฐานตรงนี้นะครับวันนี้เรามี
ฮะ
gift set นะครับจาก 12 plus มามอบให้ด้วยนะครับผม
ไอ้ยา
ค่ะ 5รางวัลนะคะแฮชแท็กว่า 12 plus break world record ที่อยู่ด้านบนนี้เท่านั้นเองอ่ะช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับ
Reader Star
เย้ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ
เจอกันบ๊ายบายครับ ริทมีหนังหลุดติดไปเปล่า อ๋อไม่มีเหรอครับผม
ฉันจะประมูลกลิ่นลิปเมื่อกี้นี้ ใครให้ราคาดีกว่าเอาไป
อะไรนะประมูลกี่
ประมูลกลิ่นลิป
นะครับผมเป็นไงวันนี้ 12 plus จัดให้ฟินนะเปล่า
ฟินไหม?